สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดอีกคันนะคะ เป็นเจ้า Toyota Yaris รุ่น 1.2 High นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ราคาพิเศษมากๆ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาท ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งราคาประหยัดประหยัดประหยัดน้ำมันแบบนี้ ทักหาเก๋มาได้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ มาชมกันที่ไฟหน้าก่อนนะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ คันนี้เลยสวยๆเดิมๆเลยกระจังหน้ายังสวยๆนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะได้ไฟตัดหมอกมาด้วยเลย กันชนก็สวยๆเดิมๆเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยบุบุ้มได้เลย แล้วก็สันเหลี่ยมยังคมๆนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของล้อนะคะ ล้อได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยได้ขอบ 15 มานะคะ ส่วนตัวยางนะคะ ได้ยางปีใหม่ ๆ เลยนะคะ นี่เลยยังใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะ ด้านในซุ้มล้อก็ถือว่าปกติแล้วก็สวยมากเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใด ๆ เลยนะคะ รถคันนี้สวยเดิมมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาชมกันต่อนะในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำแล้วก็จะมีชุดไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ชมกันต่อนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลย แล้วก็ตัวกระจกรถนะคะ กระจกรถได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ นี่เลย มีสติกเกอร์ของโตโยต้าอยู่ทุกบานเลยนะคะ และคันนี้ได้กันสาดมาด้วยนะคะ แต่งกันสาดมาเรียบร้อย รถคันนี้ถือว่าสวยๆคุ้มๆกับราคาแค่ 389,000 บาทนะคะ รถคันนี้ท่านใดสนใจสามารถทักหาเก๋ได้เลย มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ แผงข้างประตูนะได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำตัวมือจับก็ใช้งานได้ปกติ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า มีที่วางแก้วขวดน้ำให้ชุดลำโพงมาให้พร้อมเช่นกัน ซอกหน้าตรงนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงคุณคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลย ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แผ่นเพจยังอยู่ครบๆเลยน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน อยู่ซอกเสาบีตรงนี้นะคะ เป็นน็อตเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แผงข้างประตูฝั่งนี้นะก็ได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันค่ะ มือจับใช้งานได้ปกติ ตัวปรับกระจกได้เป็นแบบไฟฟ้า แล้วมีชุดลำโพง แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำให้ด้วยนะคะ ซอกตรงนี้เนาะทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน โครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ ส่วนด้านในนะคะกว้างๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำ3หมอนแบบนี้เลยนะ สวยๆเดิมๆใช้งานมาน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ไม่แค่ 60,000 นะคะ กับรถปี 2019 ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับรถตัวรถนะคะ สวยๆเลย ท่านใดกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มๆเลยนะคะ กับเจ้า Toyota Yaris รุ่น 1.2 High นะคะ ราคาแค่ 389,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ มีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ ส่วนตัวไฟนะมาชมกันต่อเลย ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นแบบ LED Two Tone สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบๆเลยนะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงจริงๆกับรถคันนี้นะคะ นี่เลยสภาพของตัวรถนะคะ สวยๆ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานสามารถโทรสอบถามเก๋มาได้นะคะ กับรายละเอียดของตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ส่วนรายละเอียดของไฟแนนซ์นะ ก็สามารถปรึกษาเก๋มาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถฝั่งนี้กันเลยนะคะ มาดูที่แผงประตูข้างกันก่อนเลย แผงประตูข้างก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน มือจับใช้งานได้ปกติตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าด้านล่างมีชุดลำโพง แล้วก็มีที่วางแก้วขวดน้ำให้พร้อมเลยนะคะ ด้านในห้องผู้โดยสารกว้างๆได้เบาะสะอาดสะอาดสีดำแบบนี้เลยเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำใช้งานมาน้อยๆเลยนะคะ กับรถคันนี้นะ รถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ นี่เลยคอนโซลด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางของได้กระจกหลังนะคะ ไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้สวยๆ คุ้มๆเดิมๆเลย ท่านใดที่สนใจมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องฝั่งคนขับกันนะคะ แผงข้างประตูนะฝั่งนี้ได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน มือจับใช้งานได้ปกติ ปรับกระจก เป็นแบบไฟฟ้า ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีชุดลำโพง แล้วก็มีที่วางแก้วให้เลยนะคะ ซอกหน้าตรงนี้เนาะทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน ถือว่าเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ เบาะใหม่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะเดิมแท้แน่นอนค่ะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ส่วนซอกเสาบีตรงนี้นะเนาะทุกตัวก็ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลย ด้านในนะคะ สวยๆสะอาดสะอ้านเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะเจ้ายาริสคันนี้ถือว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะ มาชมกันต่อนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบ multifunction นะคะ สั่งการด้านข้างนี้ได้เลย แล้วก็ได้แอร์แบ็กมาด้วยนะคะคันนี้ตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการขาดเลยนะคะ ทุกส่วนยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเลขไมล์คันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 62,000นะคะ เพราะว่ารถวิ่งไป 62,000 กับรถปี 2019 นี่ถือว่าใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ Start Stop คันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลย โครงสร้างคอนโซลด้านหน้านะคะ สวยๆสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ มาดูด้านล่างนะคะ ตัวเก๊ะเก็บเอกสารคู่มือรถใช้งานได้ปกติเลยนะ คันนี้ได้จอทัชสกรีนมาด้วยนะคะ นี่เลยสวยๆ ใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ สามารถต่อบลูทูธสามารถต่อ USB ได้นะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแบบออโต้แบบนี้เลยใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ ด้านคอนโซลด้านหน้านะ ตรงนี้นะคะสามารถวางแก้วน้ำได้ ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ นี่เลยใช้งานได้ง่าย ๆ เลยตัวมือเบรกนะคะ เป็นแบบมือยกคอนโซลกลางนะคะ วางของได้นี่เลยมีช่องวางของให้นะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ รถสวยๆเดิมๆเลย ส่วนตัวม่านบังแดดก็ใช้งานได้ปกติ ตัวไฟใช้งานได้ปกติเช่นกันค่ะ รถสมบูรณ์แบบราคาแค่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สบายๆเลยนะคะ แล้วรถคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ประหยัดราคาประหยัดน้ำมันแบบนี้ รีบทักหาเก๋เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 0834300683 นะคะ เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ส่วนถัดไปนะเดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็น 1.2 ลิตรนะคะ VVTiE คันนี้เลย ห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอาดไม่มีร่องรอยหยดน้ำมันเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์ดูแลมาอย่างดีนะคะ นี่เลยสวยๆสะอาดสะอาดน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ของเครื่องยนต์ตรงนี้ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ นี่เลยสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบๆเม็ดอาร์ตทุกตัวเดิมๆแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอาดแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ รถคันนี้สามารถทักสอบถามเก๋มาได้เลยนะคะ มาดูซีลซิลิโคนด้านบนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องไม่มีเปลี่ยนสีใด ๆ เลยนะคะ ทุกส่วนทุกส่วนนะคะ สวยเดิมๆเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานเก๋แนะนำคันนี้เลยนะคะ กับราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเอารถเก๋งสวยๆไปใช้งานกันค่ะ ท่านใดกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ เก๋ครับแนะนำคันนี้เลย ถือว่าคุ้มๆเลยนะคะ กับเจ้า Toyota Yaris รุ่น 1.2 High นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ราคาแค่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาท และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สนใจนะสอบถามรายละเอียดกับเก๋มาได้เลย แล้วก็โทรมาหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0834300683 เก๋ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ และรถคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยๆ แค่ 60,000 เองนะคะ รีบจับจองหรือรีบสอบถามรายละเอียดข้อมูลกับรถคันนี้ที่เก๋ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้น แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะคะ สนใจรีบทัก สอบถามมาได้เลย เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปของเก๋นะคะ เก๋รับประกันเลยว่าจะมีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ